สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพื่อนพ้องผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืน และผู้ที่ต้องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ อยู่ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง มาดูกันครับว่าผู้ปลูกยางที่นี่ที่ต้นของเขานั้นโทรมเนื่องจากการใช้น้ำยาเร่งน้ำยาง และที่สำคัญครับ ต้นเกิดการตายนึ่ง ไม่พอแค่นั้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือว่าเปอร์เซ็นต์ของน้ำยางลดลงอย่างที่เรียกว่าใจหายทีเดียว แล้วเขาแก้ไขด้วยคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานได้อย่างไร วันนี้มาติดตามกันครับ ไปพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาทั้งสองท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตเรียนสอบถามเจ้าของสวนยางที่นี่ก่อนครับ
ค่ะ
มีชื่ออยู่แล้วว่าอะไรครับผม
ชื่อพี่สาวค่ะ
นามสกุลมีไหมครับ
อ่าชื่อชื่อจริงชื่อสุจินตนาภูวงศ์ค่ะ
ครับผม แล้วก็ที่เราอยู่เนี่ยครับ มันเป็นเอ่อมีตำบลหมู่บ้านอะไรไหมครับ
อ่าหมู่เจ็ดตำบลลำพูลาค่ะ
ครับ
อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ครับผม ที่เนี่ยเป็นการปลูกยางจำนวนกี่ไร่ครับ
ยี่สิบห้าไร่สามงานเจ็ดสิบห้าตารางวา
โอ้โหทำไมเป๊ะอย่างนั้นล่ะครับ มันเป็น
ทำโฉนดมาเองค่ะ
มันเป็นโฉนดแล้วนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญยางเรามีกี่ต้นครับ
สองพันหนึ่งร้อยต้นค่ะ
สองพันหนึ่งร้อย ต้น ที่ข้อมูลเป๊ะมากเลยนะครับ แปลว่าเราทำสวนด้วยตัวเราเองมาตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะทำเองค่ะ
ครับ ยางมีอายุกี่ปีครับ
สิบห้าปีค่ะ
และอะไรเกิดขึ้นกับเราครับ ในระยะเวลาที่ปลูกมานี่ครับ
อ่า คือเนื่องจากว่าเราไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลนะคะก็จ้างเขาทำทุกอย่างพอเรามาเจออีกทีคือน้ำยางหดหายหน้ายางตายนึ่ง
ครับ
ก็เลยมาเริ่มสังเกตพอสังเกตเห็นว่าเหมือนกับมีคนบอกด้วยนะคะว่าคือไปปรึกษาหลายๆท่านเขาบอกว่าหน้ายางประมาณนี้น้ำยางออกแบบนี้น่าจะเป็นเพราะว่าถูกยาเร่งคือเนื่องจากเขาใช้น้ำยาเร่งน้ำยางอะค่ะ
อ่า
มันก็เลยทำให้ยางเราออกมากมากเกินความจำเป็นของเขาคือปกติเขาจะออกอยู่แค่เนี้ยแต่คือมันออกมาอีกเป็นเท่าตัวพอมาเยอะเกินก็ทำให้น้ำยางเรามันหมด
ครับ สอบถามนิดนึงท่านผู้เชี่ยวชาญของผมนะฮะท่านอาจารย์ประสานครับ
ค่ะ
ตอนที่ท่านอาจารย์ประสานเข้ามาดูเนี่ยไอ้สิ่งที่เรียกกันว่าใช้น้ำยาเร่งน้ำยางมันคืออะไรครับ
คือน้ำยาตรงนี้ก็คือเขาต้องการที่ผลผลิตนะครับสำหรับคนกรีดนะครับนะเขาต้องการได้น้ำหนักน้ำหนักได้มากขึ้นน้ำยางได้เพิ่มมากขึ้นถ้าเป็นผลระยะยาวเนี่ยมันจะทำให้มีผลกับต้นยางด้วยก็คือทั้งทั้งโทรมแล้วก็ทั้งตายนึ่งแล้วน้ำยางตัวนั้นอ่ะเปอร์เซ็นต์ก็ค่อยลดลงแล้วก็น้ำยางก็จะน้อยลงด้วยถ้ามันโทรมก็ให้ผลผลิตที่น้อยลงไปอีกครับ
พี่สาวเจอเรื่องนี้มากี่ปีครับ ตั้งแต่
ประมาณ
ต้นยางอายุกี่ปีครับ
คือต้นยางตอนนั้นได้ประมาณสิบปี
สิบปี
สิบปีแล้วเจอมาประมาณสามปีกว่าคือแรกๆนะบอกตรงค่ะว่าจะไม่เอาแล้วคือจะปล่อยให้มันโตไปแล้วก็คือตัดขายแล้ว
ตัดขายเป็นไม้ไป
ค่ะแต่ก็พอดีว่ามาเจออาจารย์ประสานมาเจอพี่แรม
โอ้
คุยกันปรึกษากัน ก็เลยเนี่ยได้รับคำแนะนำมา ก็เลยลองใช้ คู่หูมหัศจรรย์ของเรา
อ่า เริ่มใช้คู่หูมหัศจรรย์
ค่ะ
เมื่อ กี่ปีมาแล้วครับ
ประมาณได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ปีกว่า
ค่ะปีนิดๆ
มาเจอเนี่ยพอที่เราเจอเนี่ยตอนนั้นเนี่ย มันโทรมไปถ้าพูดถึงหมดทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมี สองพัน กว่าต้นเนี่ย
ค่ะ
ให้น้ำยางกี่ต้นครับ
ถามว่าให้น้ำยางไหมมันก็ยังให้อยู่เกือบจะทุกต้นแต่มันน้อยคือเหมือนมันหน้ายางมันออกมาครึ่งเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเมื่อกี้ผมได้ยินอีกอันหนึ่งคือว่า
ค่ะ
คำว่าตายนึ่ง
ค่ะ
ในทางยางเนี่ยคืออะไรครับ
คือเหมือนกับว่ามันออกมากเกินมันออกมากเกินจนมันไม่มีจะออกแล้วมันก็ตายนึ่งไป ก็คือเหมือนมันขาดสารอาหารแล้วคือคนไม่ได้กินน้ำเข้าไปอะค่ะ
อืม
คือเรากินไปหมดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์พอกินหมดเสร็จปุ๊บมัน ไม่มีจะออกแล้วไง
ไม่มีอะไรออก
ค่ะไม่มีจะอะไรจะออกแล้วก็คือยืนยืนตายเลยคงไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ
ตายแบบ อ๋อครับ แห้งไปอย่างนั้น
ค่ะตายแห้งอะค่ะ
เป็นสะเก็ดไปอย่างนั้น
ค่ะ
อ๋อครับนี่ก็ให้ท่านเข้าใจนะครับบางทีเพื่อนพ้องพี่น้องด้านการเกษตรที่จะปลูกนะครับให้เข้าใจเรื่องนี้เป็นพื้นฐานเพราะว่านี่เมื่อท่านไม่ได้ดูแลด้วยตัวเอง
ประมาณนั้นค่ะ ใช่ค่ะ
บางครั้งต้องการแค่น้ำยางแต่ว่าไม่ได้เข้ามาดูก็จะเจอว่าเขาต้องการง่ายต้องการเร็วต้องการมากถูกไหมครับ
อืม ค่ะใช่ใช่
และปัญหาอีกปัญหาหนึ่งครับหนึ่ง ต้นโทรมถูกไหมครับ
ค่ะ
สองยางตายนึ่ง
ค่ะ
สามครับที่เมื่อกี้ผมพูดไว้ก็คือว่า เห็นว่าเปอร์เซ็นต์น้ำยางที่ได้มันเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ ต่ำลงค่ะคือเมื่อก่อนนะคะตอนที่ ยังไม่เคยเจอโดนโดนเร่งน้ำยางเปิดปีแรก
ครับ
น้ำยางคือยางยางเปิดปีแรกจะเปอร์เซ็นต์ไม่ดีอยู่แล้วนะคะแต่มันก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า
ครับ
แต่พอหลังจากที่โดนเร่งน้ำยางมาเสร็จปุ๊บ มันจะเหลืออยู่สามสิบห้า สามสิบหก
อุ๊ยตาย
ถึงสามสิบเจ็ดคือเหมือนกับว่าเราไปเริ่มต้นใหม่
ป่าแล้วตอนนั้นเราใช้อะไรบ้างครับผลิตภัณฑ์อะไรในการดูแลเพื่อให้เขามีน้ำยาง
เอ่อเมื่อก่อนคือจะใช้แต่ปุ๋ยเคมีค่ะใช้ปุ๋ยเคมีปีละครั้งแล้วก็ใช้ชีวภาพปีละครั้งแต่คือไม่ไม่ได้ใช้ของคู่หูนะคะ
อืม ครับ
คือเมื่อก่อนยังไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จัก
ค่ะ
ก็ใช้ตามที่เขาใช้กันมา
ค่ะใช่ใช่ใช่
ครับผมตอนนั้นเข้ามาดูลักษณะของต้นยางเป็นยังไงครับ
โอ้ก็คือโทรมมากเลยครับก็คือเปลือกเนี่ยมันจะแห้งไม่ค่อยมีน้ำมีนวลนะครับในตรงนี้เราก็แนะนำ ในส่วนของพี่สาวนะครับว่าการที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ยาเร่งพืชนะครับก็เหมือนคนครับถ้ากินอาหารครบห้าหมู่ถ้าพืชก็ถ้าได้รับสารอาหารครบ ถ้ามันสมบูรณ์มันก็ให้ ทางด้านการผลิตเนี่ยได้มากเองครับก็เลยแนะนำให้ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเรานี่ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นครับพอเริ่มชุดแรกนั้นเราใช้วิธีอย่างไรครับอาจารย์ประสานมาแนะนำใช้วิธีการทำอย่างไรกับต้นครับ
ฉีดเลยค่ะ บนลงล่างแล้วก็วนลอยวนรอบโคนด้วยค่ะ
ในอัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
เอ่อ สามช้อนสามช้อนกับอะไรไอเนี้ย
โปรตุซาน
โปโตซานเนี่ย
ครับอันนี้สี่สิบซีซี
สี่สิบ
ไคไคโตซานครับ
ครับ
เป็นสุซาน
ไคโตซานค่ะ
อ่าไคโตซานสี่สิบซีซี
เป็นสุซานกับเวอร์เพน
สี่สิบซีซี
สี่สิบซีซี
เวอร์แพนเท่าไหร่ครับ
เวอร์แพนสามช้อน
สามช้อนสามช้อนเล็กครับนะครับ
สามช้อนนี้นะคะช้อนนี้นะคะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ช้อนเล็กเนี่ย
ซึ่งเป็นช้อนมาตรฐานของเรานะครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
ค่ะ
พ่นรอบต้น
รอบต้นเลยค่ะเอ่อขึ้นลงด้วย
ขึ้นลงนะครับ
ค่ะแล้วก็รอบต้นเลย
รอบต้น
ค่ะ
ที่โคนด้วยเหรอครับเรา
รอบเลยค่ะ
อ๋อแล้วทั้งหมดเนี่ยครับเราใช้ไปจำนวนเท่าไหร่ครับในแต่ละครั้ง
แต่ละครั้งก็สองชุดนะคะ
สองชุด
ค่ะสองชุดเนี้ย
สองชุดนี้นะครับ
ค่ะแต่ละครั้งค่ะ
สองขวด อันนี้สองซองนะครับผมแต่ละครั้งครบยี่สิบห้าไร่
ค่ะ ค่ะ ครบค่ะ
สองพันหนึ่งร้อย ต้นนี้นะครับ
ค่ะ
กี่วันครั้งครับถึงจะพ่นอีก
สิบห้าวันครั้งค่ะ
สิบห้าวันครั้ง
สิบห้าวันครั้งอยู่สามเดือน
สิบห้าวันครั้งสามเดือน
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเดือนละครั้ง
ครั้งแรกที่เห็นการเปลี่ยนแปลง ของการที่เรียกว่า จากต้นโทรมเนี่ยมันกี่วันครับที่เห็น
เอาจริงๆที่คนงานบอกเลยเนาะ
ครับ
สองวันแรกเขามากรีดเขาจะบอกเลยว่าเจ๊ หน้ายางมันนิ่มขึ้นคือทีแรกคนงานยังไม่รู้ว่าใช้ตัวนี้ไม่ได้บอกคนงานค่ะเพราะว่าเราบอกแต่เขาว่าต้นไหนที่มีปัญหามากๆเอาสเปรย์ไปฉีดให้เจ๊หน่อยคือหลังจากที่มันมันเขาตัดมันต้อง แกรกแกรกแกรกอ่ะ แต่มันจะมันจะดังเสียงมันจะกรี๊ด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 คือมันเสียงมันจะนุ่มขึ้น
อ๋อ อ๋อ
เขาบอกอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราก็ไม่ทราบอะค่ะเพราะเราไม่เคยตัด
การเปลี่ยนแปลงเรื่องที่สองครับในเรื่องของ ยางตายนึ่ง ที่ว่า
อ่ามันจะฟูขึ้น
ไอ้ที่มันเป็นร่องเข้าไป
หน้ามันหน้ามันจะฟูขึ้นไม่ค่ะที่มันตายนึ่งคือหน้ามันจะแตกก่อนนะคะ
อ๋อมันแตกใช่ไหมครับ
ตามเปลือกยางมันจะแตก
ครับ
แล้วคราวนี้พอพอเรากรีดไปอ่ะ มันหน้ามันจะ คือคือในเปลือกยางอะค่ะพอเรากรีดมันจะฟูขึ้นมันเหมือนจะเริ่มมีท่อน้ำยางโผล่ขึ้นมา
อันนี้กี่วันครับถึงเห็นว่าไอ้ยางตายนึ่งเนี่ย
อ่า ไอ้ยางตายนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งเห็นค่ะ ฉีดสองครั้ง
ยางตายนึ่ง สองครั้ง
ค่ะ
สิบห้าวันครั้ง
ค่ะฉีดสองครั้งจะเห็นเลยสัญญาณของเจ้าของสวนนะคะพอมันเห็นแค่นั้นก็โอ้ย
รับรู้ด้วยหัวใจของเราเอง
ไม่ไม่ตายแล้วฉัน
อืม
ค่ะ
ครับ
คือมันมันเห็นแล้วมันหัวใจเรามันพองอ่ะ คือมันชื่นใจว่าเออเออ
ครับ
กูคงไม่ต้องพ่นแล้ว
ครับสัมผัสได้ด้วยใจ
ค่ะคือไม่ต้องพ่นค่ะ
กับต้นไม้ซึ่งเราปลูกมาถูกไหมครับ
ใช่
ในตรงนี้การที่เรากรีดอ่ะก็คือต้นมันก็จะเป็นแผลใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทีนี้การฟื้นฟูของที่เราใช้คู่หูสัจจะเนี่ยโบเป็นไคโตซานในตรงนี้มันฟื้นฟูได้เร็วมากครับ
อ๋อ
ครับจากที่จากที่เปลือกของมันเนี่ยมันจะค่อยซ่อมแซมขึ้นมาแล้วก็จะกรีดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่การฟื้นฟูของตัวนี้มันจะเร็วกว่าปกติครับ
โอ้
ครับนี่คือข้อ
ค่ะ
นี่ก็เป็นผลดีสิ
สำคัญเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ที่กรีดไปแล้วก็เกิดการฟื้นฟูตัวขึ้นมาถูกไหมครับมัน
มันเป็นแผลค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
เป็นแผล
ครับ
ใช่
มันก็เกิดการมาปิดปิดทำเปลือกขึ้นมาปิด
ครับ
ค่ะ
เพื่อเตรียมและท่อน้ำยางก็เกิดอาการร้อยตัวเร็วขึ้น
ครับใช่ครับ
ค่ะ
สานตัวเร็วขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
พอท่อน้ำยางสานตัวเร็วขึ้นแล้วก็พอเราไปถึงข้างล่างข้างบนนี้ก็เตรียมกรีดได้ใหม่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
ตามนี้เปอร์เซ็นต์ของน้ำยาง
ตอนนี้นะคะเปอร์เซ็นต์จะเริ่มดีขึ้นมาหลังจากที่เรา ฉีด ไปได้ประมาณสามเดือน
สามเดือน
ค่ะ คือมันจะเห็นขึ้นมาชัด
เปอร์เซ็นต์น้ำยาง ก่อนหน้านั้นเท่าไหร่ครับเปอร์เซ็นต์น้ำยาง
ก่อนหน้านั้นสามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า คือถ้าสามสิบเก้านี่คือเหวี่ยงสุดๆนะคะแต่ตอนนี้คือวัดไปเลยสามสิบเก้าตั้ง
สามสิบเก้าตั้งขึ้นไปถึง
ขึ้นไปถึงสี่สิบเอ็ด
โอ้โห ก็เพิ่มอีกกิโลละสองบาทถูกไหมครับถ้าเป็นราคายางถูกไหมครับ
ค่ะใช่ใช่ใช่
ราคาน้ำยาง ราคาเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าเพิ่มขึ้นไป
แล้วก็น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นด้วย
โอ้
น้ำหนักจากที่เมื่อก่อนทั้งแปลงนะคะ
ครับ
จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบโลทั้งแปลง
ต่อวัน
ค่ะตอนที่ก่อนที่ว่าหนูจะถอดใจแต่ณตอนนี้คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลแต่ถ้าได้ตัดติดต่อกันประมาณ
อ๋อ
สามถึงสี่ วันหรือว่าติดเลยโดยที่ไม่มีผลตัดผลมาผ่าเลยเนี่ย จะได้ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบโล
โอ้โห เมื่อก่อนตอนที่เราใช้เคมีล้วนเนี่ยกับสวนเราเนี่ย พอเรามาเจอคู่หูมาหนึ่งปีเนี่ยนะครับ ความแตกต่างมันเป็นยังไงเล่าให้พี่น้องเกษตรกรได้ฟังหน่อยนะครับ
ถามว่าความแตกต่างเลยนะคะ ดินน่ะมันจะดีขึ้น คือเมื่อก่อนดินมันเหมือนจะเป็นแข็งๆอะ
ครับ
แต่ถ้าตอนนี้หนูสามารถบอกให้ไปจับดินได้เลยนะคะมันจะ คือมัน มันเหมือนมันฟูขึ้นอะ
อ๋อ
ใช่
ดินมันดีขึ้นต้นไม้มีสภาพใบเป็นไงครับใบเป็นไง
ครับ
ใบก็คือดีขึ้นค่ะปกตินะมันจะมันจะร่วงสักประมาณเดือน
ครับ
มกรากุมภา
อืม
จะร่วงแล้วนะ
ครับ
ปกติเลยนะคะแต่ของหนูจะร่วงประมาณกุมภาปลายๆคือใบใบมันจะแน่นขึ้น
การที่มันร่วงช้าเนี่ย อ๋อ
ก้านใบจะแน่นขึ้นจะไม่ร่วงไว
อืม
ค่ะคือมันแล้วแต่พันยางด้วยนะคะแต่ว่าพอของหนูเนี่ย
ครับ
กุมภา
อาจารย์ประสานครับในเชิงที่อาจารย์ประสานได้ดูแลด้านเรียกว่าความเรียกว่าให้ที่ปรึกษาให้คำปรึกษาเนี่ย ลักษณะที่ใบที่มันร่วงช้ากว่าเขาเนี่ย อาจารย์ประสานมองยังไงครับ
ในเมื่อมันสมบูรณ์นะครับใบเนี่ยมันจะมันแล้วก็จะเข้มแล้วก็ในตรงนี้ถ้าเป็นคนเนี่ย ถ้าถ้าต้นไม้โทรมนะครับมันก็จะร่วงเร็วมันก็เหมือนคนแก่นะครับแต่ทีเนี้ยเมื่อผลฟูปุ๊บก็เหมือนหนุ่มสาวนะครับก็ยังแข็งแรงก็ยัง
อ๋
มันยังฟิต
สมบูรณ์ยังยังฟิตปังอยู่อะไรประมาณนี้อาจารย์
ถ้าถ้าไม่ได้อาหารใบไม้อ่อนก็ร่วงก่อนใบไม้แก่นะครับบางทีมันร่วงไปหมดทั้งต้นละ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ใบไม้อ่อนก็ร่วงใบไม้แก่ก็ร่วงถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าวันสมบูรณ์เนี่ยมันก็ดึงระยะเวลาความเป็นหนุ่มเป็นสาวยาวขึ้น
ครับใช่ครับถูกครับ
ถูกไหมครับ อ๋อนี่ก็ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ไหมครับพี่สาวครับ
คู่หูมหัศจรรย์เลยค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อยากรู้ว่าต้นทุนของเมื่อก่อนที่พี่สาวใช้กับเคมีเคมีล้วนๆถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
กับปัจจุบันเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย ต้นทุนมันต่างกันไหมครับ
ก็ต่างกันมากค่ะหลังจากที่เราใช้เคมีนะคะคือที่ยี่สิบห้าไร่ สามงานเจ็ดสิบห้าตารางวาเราก็ต้องใช้ปุ๋ยยี่สิบหกกระสอบ
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบหกกระสอบนี่
ค่ะคือสองหมื่น
สองหมื่นบาท
ค่ะ
เป็นเงินสองหมื่นบาท
สองหมื่นค่ะแล้วเรามาใช้ของเราสองพัน
อันนี้ต่อปีหรือต่อยังไงครับ
เอ่อต่อรอบค่ะคือสองปีสองเอ่อปีหนึ่งจะใส่สองครั้ง
ปีใส่สองครั้ง
ค่ะ
ก็เป็นสี่หมื่น
สี่หมื่น
ครับ
แต่ของเราสี่พัน
สี่พัน
ค่ะ
โอ้โห ถามพี่แรมนิดนึง
<laughs> ค่ะ
ไปด้วยกันเนี่ยไปเห็นมา กี่กี่สวนครับถึงเริ่มมีความมั่นใจขึ้น
ปกติแล้วเรมเป็นคนที่เชื่อมั่นในสินค้าของเราอยู่แล้วนะคะไม่ว่าตัวไหนที่เข้ามาของของบริษัทเวิร์คคลาสเนี่ยจะดีหมดค่ะเป็นคนที่เชื่อถืออย่างนั้นทีนี้พอหญิงเกษตรเข้ามาปั๊บปุ๋ยหญิงเกษตรเข้ามาปั๊บเนี่ยเรมก็มีการพลิกแพลงเกิดขึ้นก็ตอนนี้เขาบูมเรื่องต้นไม้อยู่
ครับ ครับ ครับ
อ่ะทีนี้เรมเขานำมาเอ่อทำถุงเล็กๆอ่ะแล้วก็ไปใส่ต้นไม้ทีน้องสาวก็ไปเห็น อ๋อพี่เรมทำอะไรอยู่บอกพี่จะขายปุ๋ยหญิงเกษตร
อ๋อ
เออ
เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าทุกคนทั่วโลกได้รู้ว่าปุ๋ยเกษตรเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
อ่าทีนี้เรมก็ต้นไม้ของเรมจะอามากเลยเพราะว่าเรมจะใส่ตั้งหญิงเกษตรแล้วก็โอเพนกุศลค่ะทีนี้เรมก็จะออกบูธค่ะก็ไป
อ๋อ
น้องสาวก็เห็นปั๊บต้องลองแล้วแหละ
เหรอ
กิโลนึง
อ่า
อ๋อเป็นที่
แล้วพี่แรมไม่เอาตังค์พี่แรมบอกน้องสาวเอาลองไปใช้ก่อน
อ่า
ก็พอเอามาใช้ อืม ก็ตาแต่พี่แรมทำไมพี่แรมบอกหนูช้าจัง
อ๋อมีต่อว่าด้วย
เพราะว่าหนูวันพึ่งใส่ปุ๋ยสวนไปพี่ก็เลยบอกเงี้ย
อืม
อืม
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อาจารย์สารตอนนั้นเป็นอย่างนั้นไหมครับที่พี่สาวเขา เกิดการไม่ลังเล
ครับก่อนหน้านั้นก็คือใช้คู่หูอยู่แล้วนะครับก็ประทับใจตรงนี้แล้วแต่ทีนี้ในเมื่อมีปุ๋ยอ่าอินทรีย์หญิงเกษตรของเราเนี่ยครับ
อยู่แล้วใช้อยู่แล้วค่ะ
ก็ทางพี่เลมแล้วก็ทางพี่สาวเนี่ยก็ไปกับผมด้วยนะครับก็มีหลายเคสไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนสวนยางสวนปาล์ม
ครับ
นะครับแล้วก็ผลไม้แต่ทีนี้แต่ละสวนเนี่ยก็คือเราไม่ใช่ว่าแค่ใช้แต่เรามีการติดตามผลตรงนี้ด้วย
ติดตามผล
อืม
แต่ทีนี้ในเมื่อติดตามผลนะครับทางพี่สาวเนี่ยก็จะไปเจอว่าอ่ะส่วนนี้ก็ได้ผลเนี่ยทั้งทั้งที่แต่ละส่วนที่เขาที่เราเข้าไป
ครับ
ก็คือเขามีปัญหาเรื่อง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 ของพืชเพราะนั้นที่เราไปลุยสวนกันนะคือแก้ปัญหาให้เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคพอไปเจอนะครับแต่ละสวนแต่ละสวนเนี่ยก็คือมันตอบโจทย์ พอตอบโจทย์เสร็จในตรงนี้ครับก็คือพี่สาวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเปิดใจเพราะคำว่าดีแต่เปิดใจในการที่ประสบการณ์ได้ไปลุยสวนแล้วก็เจอเหตุการณ์จริงครับในตรงนั้นครับ
เราเจอจริง
โอ้โห
เราเห็นจริงๆอะค่ะ
เจอจริงเห็นจริง
ค่ะ
ก็ลงมือจริง ใช้จริง
ค่ะ ใช้จริงค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้ครับเมื่อลงมือจริงใช้จริงเห็นจริงนะครับ บอกเรื่องจริงเหล่านี้ให้กับ พี่น้องนะครับผองเพื่อนผู้รักการปลูกต้นยางนะครับ
ค่ะ
และมีปัญหาอยู่เป็นอย่างไรพี่สาวสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรด้วยครับ
อ่าค่ะดิฉันนะคะพี่สาวลองได้ใช้ได้ลองใช้แล้วค่ะคู่หูเวอร์แพนไคโตซานนะคะรับรองได้เลยค่ะว่ามันดีดีจริงๆดีเกินคาดดีหลังจากที่ว่าเราไม่คิดจะเอามันแล้วค่ะส่วนนี้ ไม่คิดจะเอาแล้วแต่พอทดลองใช้หน้ายางแห้งหน้ายางตายนึ่งน้ำยางขาด กลับมาค่ะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน น้ำยางที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่ผลน่ะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ
สั้นๆนะครับ
แต่ได้ใจความนะคะ
ได้ใจความ <laughs> คำว่าชัดเจนครับเพราะว่า
ค่ะชัดเจน
ผู้ที่ดูแลถึงขั้นที่จะเลิก ให้ตัดเป็นไม้นะครับไปทำเฟอร์นิเจอร์หรือไปเป็นถ่านอะไรก็ว่าไป
ค่ะ อืม
แต่เธอก็กลับมาครับพลิกฟื้นจนเรียกได้ว่ามั่นใจในคู่หูมหัศจรรย์และขณะนี้เธอต่อเนื่องด้วยความมั่นใจกับหญิงเกษตรนะครับปุ๋ยอินทรีย์ของบริษัทเวิร์คคลาสจำกัดของเรานะครับท่านทั้งหลายครับ มาใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนคาร์ซานและหญิงเกษตรเพื่อความเจริญมั่งคั่งที่สำคัญสุขภาพท่านก็ดีเพราะนี่เป็นอินทรีย์ทั้งนั้นครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะติดตามและไปดูวิถีของการเกษตรที่ยั่งยืนและร่ำรวยทุกๆท่านวันนี้เราทั้งสี่ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เวอร์แพนหญิงเกษตร
เออแพน หญิงเกษตร
เกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยขับหนี้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ปลดหนี้
เย้
เอ้